เออคือมันเป็นอะไรไม่รู้นะก่อนที่จะเริ่มนี้ถ่ายไปแล้วแต่อยู่ดีๆมันเผลอไปเฮ้ยได้ปีกอะไรนะครับ
เฮ้ย ปีกอินทรีครับ
มีเอฟเฟกต์อะไรครับลองกด A สองครั้งครับ อ่ายาเอฟเฟกต์ฮะ คุณลองกดสิครับ กดกระโดดครับอ๋อฮะคือแถบหลอดมันจะเต็มฮะแล้วเราสามารถกด X สองครั้งได้ฮะเพื่อการบินนะกดสิครับ กด A นะฮะกดกด A สองครั้งครับ นะจะบินไปได้ฮะบินถ้าถอดถ้าถ้าหลอดนี้เต็มเมื่อไหร่นะครับ ถ้าหลอดเนี่ยฮะเต็มฮะหรือว่านานเท่าไหร่ก็จะได้เท่านั้นนะ แล้วก็เล่นบอทเล่นคนเดียวนะมาครับอ่าฆ่าได้เวลาฆ่าพวก โอ้หนีครับอ่านะได้เวลาหนีหนีหนี ด้วยนะ เรียกพวกมาช่วยนะ